สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี อ่า กับความเปียกๆครับผมพี่น้อง ฝนตกเบิดคืนครับผมพายุเขาพายุอ่า ยังก็ พายุ บัวลอยครับผมพี่น้อง ก็เขาก็มาแต่หน้าครับผมไปต่อสายไฟให้ พ่อเฒ่าไอ้ให้เฒ่าพ่อครับผมเพราะว่าต้นไม้ล้มครับผมสายไฟขาดสายไฟไปหาคอกงัวเพิ่นขาด ได้ไปต่อเอานกมานำครับผม ก็เล่นแซะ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 อยู่สิแหละครับผมพี่น้องฝนก็ได้ นี่ครับระวังทางสีเมื่อบานต่อไฟเรียบร้อยแล้ว ส่งคืนนี่ครับ นกปลาส้มอะไรกันอยู่นี่พี่น้อง ฝนตกจักเสร็จจังใดติดไม้คือสิบ่ได้ ดิ้นแซะแซะแซะสิครับผม เอาแต่ว่าก็อยากใส่ก็อยากใส่อยู่ครับผม ใจก็อยากใส่อยู่คือจังใดจะเอารถป้อง ย่างกับไปใส่รถบ่ นี่ครับผมนกปลาอยู่นี่แหละตีตะไลยงยานี่ขนาดฝนตกเลยครับนี่ ลุยรถบ่ เอาลุยรถเนาะครับเนาะพี่น้องได้บ่ได้ก็ได้ค่อยว่ากันแต่ว่าก็สิบ่ได้ติดไม้เด้อครับเด้อฝนตกครับพี่น้องยานไม่ช็อต เดี๋ยวก็สิ มีปัญหาก็สิเสียดาย เสียของครับผมพี่น้องเอาผมสิย่างกันไปหารอใส่บ่ใส่หันกับใส่นี่นะครับมีสองอย่างต้นมะขามต้นนี้กับต้น นะครับต้นจิกต้นนั่นแหละ ต้นจิกกับต้นเสือกพุ่น ครับเลยแปลงกับต้นมะขามเอาลุยครับผมพี่น้อง จอดรถไว้ข้างทางนี่แหละ ใส่เพิ่งลองมึงจักบึดครับจักไม้นึงก่อนเมื่อครับพอได้กินข้าวแซ่บนอนหลับครับพี่น้องข้าสั่นใจขาดตายแท้ๆ ใส่คืนนี้นะครับพี่น้อง ลืมบอกครับผมเป็น เจ้า นกต่อตัวไม้นะครับล่าสุดแล้วครับผมเจ้า อัน ลืมพอซื้อนกเจ้าของบ้านนี่ ขันแล้วครับผม <laughs> เจ้าตีน้อยครับผมพี่น้อง <laughs> ลืมซื้อคู่กากากแล้วเอาเอาไปไปครับผมพุ่นพุ่นพุ่นไปอักจุรถพุ่น ถ่ายรถพุ่น เจ้าตีน้อยครับผม โอ้ยลืมหอดซื้อนกเจ้าของ ใส่เจ้าตีน้อยไว้เถอะครับพี่น้อง ต้นแปลงแห่งกัน นกปลาอยู่นี่ครับผมนี่นี่ไล่คู่กันอยู่นี่ตอนนี้ จักสิสูได้ซ้ำใดแต่ว่าเขาวันให้ที่ผมใส่น่ะเหลืองครับผม เหลืองแล้ว น่าจะหวงอยู่ครับพี่น้อง แต่สิหวงซ้ำใดนี่ครับผมนกป่า เอารุ่นครับผม นกป่าเขารุ่นแล้วครับพี่น้อง เขาไปครับผม โอ้นกป่าเป็นนกเสียงกลางนะครับเด้อ เอาเอาเอาอยู่เรื่องประเดี๋ยวขึ้นไปน้อยเดียวครับผม นั่นนั่นนั่น โอ้ยเห็นอยากตังกองได้บาทนี่ เห็นจะได้ตังกองเนาะบาทนี่เนาะ เอา นกปลาคู่คือกันครับผมนกปลาคู่ เจ้าตีน้อยกับคู่ พยายามตั้งกองไปน้ำไปครับผมพี่น้อง เอาเดี๋ยวผมติดเดี๋ยวผมตั้งกล้องแป๊บนึงครับ อือมาแล้วมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว ลงมาแล้วลงมาแล้ว นกปลาคู่ครับผม นกปลาอยู่ซื้อพี่เนี่ยขึ้นไปนะครับเด้อ โอ้ยดีขึ้นดีลงอยู่บาดนี่ มีแต่เสียงนกป่า เสียงอยู่นอกนกตัวผมเนาะ ตีหน่อยผมเนาะ โอ้ย ยึกหน้ายึกหลังอยู่รถพี่น้อง ตีหน่อยย่างไปย่างมาอยู่อวยไปอวยมาอยู่ครับพี่น้องยังบ่ได้ ตอบโต้เด้อ ปล่อยนกปลาอยู่ครับตอนนี้ ให้นกปลาเฮ็ดอยู่ อืม บ่ปาก โอ้ยขึ้นเทิงหุ่นมานี่ขึ้นปลายเลย โอ้นกปลามีขัดมีหนุนนะครับพี่น้อง เรื่อยๆครับผมมาเรื่อยๆอยู่ อือว้าย เอาขยับลงมาแล้วครับผมมาคู่บันนี่นกปลา ตีหน่อยให้ยังไง ตีหน่อยคู่รัดครับผม เอา เอามวนแล้วอยู่ได้ปะโอ้ย คือเป็นสั้น <laughs> ขึ้นไปคู่อยู่ปลายคุณอีกวันนี้ คือสิเก่งแท้คือสิรู้พระเนียดแท้ เอา เจ้า ตีหน่อยปล่อยขาลมยังไงครับมันแล้วก็คู่ อยู่ได้บ่ คู่ล้วนๆ นกปลาขาคู่เอา ตั้งตัวตั้งคู่ครับผม เฮ้ยมันสิโดดลงโดดขึ้นพุ่น เทิงพุ่น บ่ยอมลงหาเลยครับผมพี่น้องอยู่ใต้ใต้งาแห้งๆเทิงๆพุ่น อยู่งาไม่แห้งอยู่ช่วงกลางนั่นละ นั่น โดดบ่โดดเอาเอาเอาคู่แล้วคู่แล้วคมซองแล้ว เอาเอา โอ้คู่หัวต่ำๆนะครับพี่น้อง นกปลาคู่หัวต่ำๆลงบ่ลงหยดบ่หยดหยดปก หยดปก คู่แล้วเราไปใส่บัดนี้ย่างหนี เอาเอาเอาคมซองอยู่ ย่างไปใส่บัดนี้ โอ้ย ดีขึ้นเรื่อยๆอีก ย่างไป <laughs> โอ้ยมันสิย่างยังกระโดดกระเดีย เอาย่างไปคู่ครับผม ย่างมาแล้วย่างมาอีกแล้วครับย่างมาอีกแล้วสองแล้วสองแล้ว เอา เจะตีน้อยคู่ครับผม ลงบ่ลง ลงบ่ลง ตีน้อยคู่ยาวๆเลยครับผม ผมซองผมซองเป็นตะลุ่งอยู่เลยครับพี่น้อง ตีน้อยคู่อีกแล้ว มีนกปลาบินเข้าไปตัวนึงครับพี่น้องนั่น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  นกปลาบินเข้าไปตัวนึงครับผม แต่จะเป็นตัวเมียครับผมหวงบ่เอา เอาโอ้ได้บ่ไปแล้วอาดลาด โอ้ย เอา เอาจะได้บ่นี่ มีตัวนึงครับผมปั๊บเข้าไปครับผมเนี่ยไปไล่คู่เขาอีกแล้ว ไล่หนีพัด ปุ่น โอ้ย นิ่งเลยบาดนี่พี่น้อง โอ้ขัดแล้วนุนครับผมพี่น้องนกปลาก็ได้ว่าธรรมดา คุณเหียกเรา คัดแล้วเหียคู่ครับผม คู่เงาเลยเอา เฮ็ดดีอยู่ครับนกปลาตัวนี้เสียงไงพร้อม ปลาขยับลงมาแล้วครับผม โอ้ขยับลงเทิงอีกวันนี้ โดดลงมาได้ครึ่งนึงแล้วก็ขึ้นไปครับผม แต่แล้วบัดนี้ส่งยางหวนแล้ว ปุ่นเจ้าตีหน่อยคู่ คู่แล้ว อึ๊บ ออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ต่างตัวต่างคู่ครับตอนนี้ นกป่ากับคู่เจ้าตีน้อยกับคู่ ยางห้วนหนาห้วนหลังอยู่ ลงไหนบ่พี่น้อง ตีน้อยคู่อีกแล้ว เอ๊บเอ๊บลงมาแล้วครับลงมาแล้วลงมาแล้วพี่น้อง ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วหนาซ่านหนาซ่าน หนาซ่านหนาซ่านโอ้เธอสิยอมลงมาได้ เธอสิยอมลงมาได้ โอ้ยดีขึ้นอีกแล้วสิบ่ โอ้ยดีขึ้นอีกแล้ว ลงมาได้แป๊บเดียวเอาคู่แล้วคู่แล้ว โอ้ย ขึ้นไปมองเก้าคุณบาทนี่ ยังคือเป็นจังซั่น โอ้ย โอ้ย หัวใจหักวาบมาหนึ่ง <laughs> วันสิลงมาสู่กันคักๆยังดีสุดอยู่ อึ๊บ อึ๊บ เอาเขาค้างพะเนียดบาดนี้ เป็นจั่งใด เข้าไป ไล่นี่ละเลี้ยมนี่ละ เอา อึ๊บโอ้ยลงล่าง ลงล่างครับผม ลงล่าง เดี๋ยวว่าลงขีดดินเด้อ เออขึ้นไปแล้วโอ้ย งาเก่า <laughs> โอ้ย เป็นอีหยังวะ พูดพูดเลย เอ้า มันเป็นหยัง ย่านพะเนียดติ ค้อนบ่งามติ ค้อนบ่เป็นตาเหยียบบ่ โอ้ยลุ้นจนเมื่อยแล้วครับพี่น้อง โพดพูซะ เดี๋ยวยังกระดกกระเดี่ย นกป่าลงมาอยู่ล่าง ข้างใต้พะเนียดลงมาแล้วครับเด้อ ขึ้นไปแล้ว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 เอ้ย เพิ่งบ่ขึ้นนะครับเด้อ ยังอยู่ยังอยู่ช่วงล่างอยู่ เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหลังอยู่ครับผมพี่น้องแต่ว่าคือ บ่เข้าใกล้พะเนียดพุ่นล่ะ ย่านอีหยัง ไม่ไม่เหี่ยวบ่ขึ้นแล้วขึ้นไปแล้วโอ้ยไปอยู่หม้องเก่าพุ่น โอ้ เจ้าตี๋น้อยก็นำอยู่อย่างสั่นแหละครับผมเรียกแล้วก็คู่เรียกแล้วก็คู่สั่นแหละ ส่งสิบ่คือหรอกครับพี่น้องนกป่าตอนนี้นิ่งแล้วครับผมบ่คืออาการบ่คือเขามาที่แรกๆห้วนหน้าห้วนหลังตอนนี้นิ่งเลยครับผม อยู่งานใดงานนั้นเลย ก็ สิไปเอาลงแล้วครับผมแล้วก็กลับบ้านแล้วครับผมพี่น้อง มื้อหน้าเขาสิเอาตัวใหม่มาตามเบิ่งอากาศดีๆพุ่นนะครับพี่น้องน่าจะมีลุ้นอยู่ครับผมนกตัวนี้เฮ็ดดีอยู่ครับเป็นนกเสียงกลางขึ้น มีขัดมีหนุนแหละครับผมครบเครื่องอยู่ แต่ก็บ่ถึงกับหลายปานใด มื้อนี้ก็อากาศสภาพอากาศบ่ได้ครับพี่น้องฝนตกแต่ว่าปวดซื่อๆครับปวดอยากออกมา ทั้งมาธุระนำแหละครับผมแล้วก็ ก็เลยมา แวะลองต่อเบิ่งก่อนทางเมื่อบ้านครับผม เบิ่งอาการนกป่าแล้วโคตรทรงสิบ่คือแล้วบาดนี้ เอาเอาไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องคลิปนี้ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ